สวัสดีครับวันนี้ครับอยู่ผม Chot TV วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการรีวิว อาจจะไม่ได้รีวิวนะอาจจะเป็นการพาทัวร์แถวๆบ้านเราว่ามีอะไรบ้างอันดับแรกครับ ขยับมาฮะ วันนี้ฮะ เป็นไงหลังจากที่ผมไปกรุงเทพมาขี้เกียจถือกล้องมากวันนี้มีทีมงานถือกล้องผม อันนี้คือร้านของยายของผม แต่ผมถามยายว่าจะ ตั้งชื่อร้านไหมยายก็ตอบว่า ไม่ <laughs> ตอบคำเดียวเลยเขาว่าไม่ ก็จะเป็นร้านนี้ฮะ เขาไม่ได้จ่าย เอ้ยเขาจ่ายนี่หว่าสปอนเซอร์ของเราฮะที่ผับ เขาจ่าย มั้งผมก็ไม่แน่ใจนะคะอันนี้คือ ต้นอะไรนะคะให้ทาย ทีมงานฮะนี่ต้นอะไรฮะ
สะระแหน่มั้งคะ
<laughs> สาระแหน่ไม่ใช่ฮะอันนี้คือต้น คุณนายตื่นสายนะฮะ อันนี้คือ
มันไม่เห็นมีดอกแล้ว
นี่ไงมันมีอยู่นะ มันอยู่ไหนวะ เอาเฮ้ยดอก อ้าว ดอกร่วงแล้วเหรอ ช่างมันเถอะอันนี้คือต้นดินนะฮะ เฮ้ย ทีมงานมาถ่ายตรงนี้นี่อันนี้คือต้นดินนะฮะไม่มีต้นอะไรเลย โอเคฮะต่อไปฮะ เข้าสู่โซนของด้านข้างบ้านเลยนะอันนี้ก็คือนี่ฮะร้านของผมชื่อว่าวัดสักอุรีนะฮะ search ใน Google Map นะฮะไม่เจอแน่นอน เพราะว่า
ไม่ได้
มันไม่มีอยู่ใน Google Map โอเคฮะเราไปดูกันต่อเลย
ดูแค่ตรงนี้พอแล้วมั้งคะ
นี่ฮะ ไปดูในบ้านกัน มาหาผมได้นะฮะ แต่ผมจะไม่บอกเลขที่บ้านนะ ใครตาดีก็ดูกันเอาเอง <laughs> ผมจะไม่บอก เลขที่บ้านโอ้ย จะมาแถวนี้ก็น่าจะเจอแหละอุ้ย โห ประเด็นคืออะไรรู้ปะประตูตอนนี้เริ่มพังดูข้างบน ต่อไปฮะ อันนี้ก็เราต้องไหว้ฮะทีมงานไหว้จริงฮะ อีกก็ เดี๋ยวคุณทีมงานจะไหว้เยอะเกินไปแล้ว อันนี้คือ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ มีทั้งหมด 1 2 3 4 ภาพนะฮะ อันนี้จะเป็นในหลวงรัชกาลที่ 10 นะ มีปฏิทินด้วย ผมจะไม่บอกนะคะว่าวันเกิดผมคือวันที่เท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวไว้บอกที่ถัดไป อันนี้นะคะก็ไม่ต้องยุ่งนะรองเท้า แสนมากมายก่ายกองนะ อันนี้คือรองเท้าวิ่งว้าย อันนี้คือรองเท้าวิ่งของผม สวยเปล่า ไม่บอกยี่ห้อนะ เพราะเขาไม่ได้จ่าย ต่อไปนะก็คือ โซนของจักรยานนะคะคุณเปิดแฟลชหน่อย โอเค โซนของจักรยานนะคะจักรยานมีสองคันคันเล็กคันใหญ่อันนี้ก็มอไซค์ก็ ไม่บอกยี่ห้อนะคะเพราะ เขาไม่ได้จ่าย โอเคตอนนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะคะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ทำไมมัน ต่ออันนี้คือหมวกกันน็อกนะฮะก็ไม่บอกเช่นกันเพราะเขาไม่ได้จ่าย ต่อไปนะอันนี้จะมืดนิดนึงอะไรต้องเปิดแฟลช แสงโอเคไหม อันนี้จะเป็นที่นอนนะฮะก็ เขาไม่ได้จ่ายนะ เฮ้ยคุณอย่าไปเปิดสิเขาไม่ได้จ่ายอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเป้อันนี้คือคอมนะฮะคอมยี่ห้อเขาไม่ได้จ่ายยี่ห้อ จุดๆนะคะไม่มียี่ห้ออันนี้ก็ไม้แบตของผมนะคะก็
หาอะไร
นี่แหละบ้านผมก็จะ
หาอะไร
อันนี้คุณยายของผมนะคุณปิดแฟลชได้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่ผมไว้เล่นคอม
ถ่ายคลิป
แต่ตอนนี้ผมว่าเล่นตรงนี้ไม่ได้แล้ว ปาจีร้อนร้อน เล่นในห้อง อันนี้ก็จะเป็นพัดลม
มีลูกเหรอ
อันนี้พัดลมตัวใหญ่นะมีทั้งหมด1 2 3 4 ตัว
ฟ้า ลูกเหรอ
ใช่ไหม สวยงาม ตรงนี้ก็ ขนมนะ ซึ่ง ขนมพวกนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยยุบเลยเพราะว่าผมลดความอ้วนอยู่ก็ลดได้สำเร็จนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำ จริงๆอ่ะผมไม่ได้ซื้อมาเป็นน้ำเพราะว่าผมต้องการดื่มน้ำนะจริงๆผมซื้อมาไว้ต้องการขวดนะเพื่อจะเอาไปใส่น้ำแล้ว
ที่แต่งกายแบบดั้งเดิมขึ้นใหม่
แล้วนี่อะไรคะ
ก็
เก่าที่บันทึก
อันนี้เป็นเหรียญวิ่งนะ สวยงามนะ เหรียญของเนี่ย Run for the Jungle
หาอะไรไม่เจอเลยนะ บัตรคล้องคออะ ไม่รู้จะหา
อันนี้จะเป็นเหรียญของไดโนเสาร์นะคะอันนี้เป็นเหรียญของสวนนงนุชพัทยา อันนี้เป็นเหรียญของเรือนพิศวงของอีโต้นะคะอันนี้ เป็นเหรียญของ Road for Run นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญนี่ผมภาคภูมิใจที่สุดเหรียญเงินวิทยาศาสตร์นะคะไปแข่งที่ โรงเรียนมารีกบินบุรี มารีวิทยากบิน อันนี้ก็ Happy Birthday ผมก็ลืมไปแล้วว่าวันเกิดใครอ้อวันเกิดยายอะ อันนี้วิตามินซีซึ่งเขาไม่ได้จ่ายเลยนะ
ปีนี้ ก็คือ50 ปีนะครับ เรา ส่วนในการ
คุณซูม
พัฒนา
ก็ไม่สุดเอาซูมยัง
นะครับให้ สร้างความมั่นคงของระบบ
โอเคสุดแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ฮะอันนี้เดี๋ยวค่อยรีวิววันหลัง
ซึ่งตัวสดให้เศรษฐกิจประเทศ
มันอันนี้ก็เป็นคลิป
ก็จะเอายาสีฟันยี่ห้อนี้ใช่ไหม
เจริญเติบโต มีความสามารถในการแข่งขัน
ว้าว พศ 2534
ทางกฟผ.เชื่อมั่นพัฒนานวัตกรรมอย่างไม่หยุดยั้งและเทคโนโลยีด้านพลังงานไฟฟ้า
เหรียญโบราณเหรียญโบราณมูลค่าสูง
สามารถรองรับกับสถานการณ์พลังงานที่เปลี่ยนไป สามารถสร้างความมั่นคงและเสถียรภาพให้กับระบบไฟฟ้าได้
อันนี้ก็
เพื่อสร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ และเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนไทยที่จะดีขึ้นอย่าง
อันนี้คือ นี่ฮะคุณตาใครกินข้าวอยู่
รีวิวกันเหรอ
เราพักโฆษณากันก่อนครับช่วงหน้าดูข่าวที่กองทัพเรือ
ใช่ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็น้ำนะฮะที่ มันต้มสุก
โน่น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 
กิน
เดี๋ยวนี่หลวงจะนั่งตรงกลางอ่ะเดี๋ยวก็จะแห่
อันนี้ก็คือน้ำอันนี้ก็เขาไม่ได้จ่าย
ประเด็นพิเศษข่าวร้อนในรอบวัน
เน้นนะคลิปนี้เขาไม่ได้จ่าย
ไปตรงมาติดตามได้ในประเด็นข่าวร้อน
คุณปิดแฟลชเถอะไม่เดี๋ยวก็ถึงไฟแล้วเว้ยจะรีบไปไหนอ่ะอันนี้ก็กระเป๋าของรัฐสภานะคะรัฐสภา อันนี้ตู้เย็นค่ะเดี๋ยวเปิดวันหลัง <laughs> เอาเปิดก่อนก็ได้ อันนี้ก็ล้างมือนะคะจุดล้างมือเฮ้ยคุณจะรีบเปิดถึงไหน เดี๋ยวผม อันนี้จุดล้างมือนะฮะอันนี้ห้องน้ำ ไม่มีกลิ่น อับชื้นนะคะ สบู่ที่ผมใช้ก็ไม่บอกนะเพราะเขาไม่ได้จ่ายเอ้ยอย่าเขาไม่ได้จ่าย อันนี้ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะ ก็เลยเหลือพลังงานเบอร์5นี่เครื่องทำน้ำอุ่นอันนี้ก็แปรงสีฟันก็ทั่วไปเนาะทุกบ้านต้องมีนี่แหละเครื่องกรองน้ำ ต่อไปเปิดตู้เย็น อันนี้ก็พวกอาหารแช่แข็งนะฮะอันนี้ก็พวกขนม ของผมเองคือน้ำแข็ง ว่างๆผมก็มากินน้ำแข็งมีเจียวด้วยอันนี้ขนมนะฮะอันนี้ชีส
ชิด ทัวร์ในห้องเลยค่ะ ห้องนอน
เราเบื่อ แล้วห้องนี้ผมทัวร์ไปแล้วนะคลิปก่อน ยังไม่ทัวร์ใหม่ก็ได้ อันนี้อย่าไปยุ่งนะ 12% นะดาร์ก 72% เขาไม่ได้จ่าย นี่ฮะห้องนอนอ่ะไปดูห้องครัวก่อน ห้องนอนไว้ดูวันหลังแล้วกันเนาะ
ดูเลย
ไปดูเลยเหรอ ห้องครัวนะก็
นี่หม้อเล็กก็จิ๋วดูดี
<laughs> มีกระทะคอเลคิงด้วยนะ ไม่ใช่คอเลคิงสิ อะฮะอะไรก็ไม่รู้
เขาไม่ได้จ่าย
เขาไม่ได้จ่าย ก็ทับเพลย์อยู่อะไรได้หมดนะ แล้วก็ตรงนี้นะ ตอนอะไร โทนถูโทนทำความสะอาดนะ ตรงนี้ฮะก็จะมีเป็นเครื่องซักผ้า แล้วก็มีแบบนี้ครับ อุ้ย อันนี้ก็เป็นไม้ถูพื้น อันนี้คือออกไปหลังบ้านนะ เดี๋ยววันหลังผมจะ
เปิดนิดนึงก็ได้มั้ง
ไปรีวิวหลังบ้านช่างมันเถอะ
เปิดนิดเดียวไม่ได้
มันล็อกอยู่ขี้เกียจเปิด
เนี่ย อุ้ยเสียงดัง
อันนี้ค่ะอันนี้เครื่อง
ก็เดี๋ยววันหลังมาทัวร์หลังบ้านกันนะคะ
อุ้ย อันนี้ร้อนๆอยู่เลย
นี่ที่ไอติมมีด้วยเหรอ ตรามิสเตอร์
อันนี้ฮะเป็นไม่เขาไม่ได้จ่ายนะคะนี่เป็นเครื่องทอด
อันนี้อะไร อะไร โอ
เดี๋ยววันห้ลังก็รีวิวให้ดูค่ะ ถ้าใครอยากให้รีวิวใครอยากให้รีวิวอะไรนะคะก็คอมเมนต์บอกมาด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวผมจะรีวิวทุกอย่างที่ทุกคนขอมานะฮะถ้าคุณไม่ขออะไรมาเลยผมก็จะไม่รีวิว เพราะเดี๋ยวรีวิวไปแล้วไม่ชอบไง อันนี้ก็พวกอาหารนะกระเทียม ตรงเนี้ยรู้ไหมทำไมถึงเอาไข่มาวางตรงนี้เพราะว่าปกติไข่จะอยู่ในตู้เย็นพอไข่อยู่ในตู้เย็นเนี่ยมันก็จะเย็นใช่ไหมเคยหันมาทางหน้าผม <laughs> เวลาไปทอดไข่เจียวเนี่ยมันก็จะ ร้อน มันก็จะร้อนช้าก็เลยต้องเอามาเนี่ยผึ่งให้มันหายเย็นมันก็จะเป็นไข่อุณหภูมิปกติ อันนี้ก็จะเป็นไบคอนเอ้ยเฮ้ยเขาไม่ได้จ่าย อันนี้ก็เป็นอะไรต่างๆนานามากมายนะคะมีกระป๋องของงานอุ่นไอรักเอ้ยของ งานอุ่นไอรักก็ไม่เกี่ยวกับเขาไม่ติดลิขสิทธิ์มั้ง ต่อไปฮะห้องนอนนะเปิดไปดูกันให้คุณต้องล้างเท้าก่อนนะพวกเราไปล้างเท้าเดี๋ยวตัดไปตอนเราล้างเท้าเสร็จนะ ล้างเท้าเรียบร้อยนะ อันนี้คือไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะฮะอันนี้คือจัมเปอร์แลนด์อันนี้เวลาเล่นกับน้องๆน้องๆชอบมากระโดดในห้องก็เลย ตั้งเลยฮะจัมเปอร์แลนด์นี่ เฮ้ย เหม็น
ครีมขี้จิ้งจก
อะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวผมไปล้างมือแป๊บนึงเรียบร้อยฮะล้างมือแล้ว ห้องนอนก็อย่างที่บอกนะคะ ค่อนข้างที่จะ กว้าง อยู่นะคะ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย Open
อันนี้คือเราเปิดปิดนะไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้คือกฎของห้องนอนเนี่ย จริงคุณเปิดประตูไว้ก็ได้ ให้อากาศมันถ่ายเทหน่อย เปิดไว้แค่นี้พอ นี่แค่นี้นะต่อไปตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็น บ้านของผมเดี๋ยวก่อนว่าบ้าน นะคุณต้องเปิดประตูก่อนแล้วคุณจะเข้ามาตรงนี้ นี่อันนี้ก็จะเป็นนมกับน้ำนะฮะ เอาไว้กินก่อนนอนนะ อันนี้จะเป็นนมของเขาไม่ได้จ่ายนะคะเห็นกล่องส้มๆก็น่าจะรู้แล้วนะนี่ เห็นกล่องส้มๆก็น่าจะรู้แล้วนะแต่เขาไม่ได้จ่ายนะ อันนี้ก็กระดานนะคะ เคยรีวิวไปแล้วแหละแต่อันนั้นเป็นการรีวิวห้องแบบ
โอ้แล้วดูดินสอเขาดิ คือจะพกอะไรขนาดนี้
<laughs> เฮ้ยเวลาเปิดเทอมไง เปิดเทอมนี่ใช้เยอะนะ
อ๋อจะได้ไม่ต้องซื้อใช่ไหม
ใช้เยอะแต่ 2B อะ HB ไม่ได้ใช้ <laughs> ดูดิ ดู 2B เหลือแค่เนี้ย เนี่ย 2B เหลือแค่เนี้ยเอาดู HB ดิ
ใช้มั่งก็ดี
ผมเป็นคนที่แบบ
ตุนไว้
ไม่ใช่อ่ะผมเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบ HB อ่ะ ผมรู้สึกแบบ 2B เขียนแล้วมันเข้ม
มันจางเกิน
แต่ตอนเนี้ยรู้สึกเริ่มชอบ HB แล้วเพราะว่ามันเปลือง
อันนี้ตั้งแต่ช่วงอยู่ป.2 ตอนนี้อยู่ป.5 แล้ว
ม.5 แล้วฮะ
ปม.5 ป .5 อันนี้
<laughs> ป อันนี้โลชั่นเขาไม่ได้จ่าย <laughs> โลชั่นจากออสเตรเลีย
โลชั่นอะไร ของโชด
เป็นพี่ของยายซื้อมาให้
อ๋อ หอมไหม ไม่กลิ่นอ่ะ อุ้ยหอมดิ
อันนี้ก็เป็น
มันจะหมดแล้วนี่
หมดตั้งนานแล้วเก็บไว้ อันนี้เป็นสีนะฮะ สีที่เขาไม่ได้จ่าย อันเนี้ยไม่ต้องถามเลย เพื่อนทำตกแตกเนี่ย แต่ดีนะสีไม่หกมา ถ้าสีหกออกมาเนี่ย ชดใช้ <laughs> โอ้ ตอนนี้คือคิดถึงเพื่อนมาก เมื่อก่อนนี่โคตรเบื่อเพื่อนเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะกบหลังที่สองก็ของผมก็จะปรับระดับได้ก็จะเป็น1 2 3สวัสดีฮะ
กล่องดินสอที่เอาไปโรงเรียนอยู่ไหนคะ
นี่ไง ของที่สองไปโรงเรียนเหรอ อยู่ไหนไม่รู้ อันนี้ไงเจ้าหมีน้อย ผมชอบตัวนี้มากเลย นี่ไงเอาไปไว้ที่บ้าน
ดูที่นอนสิคะ
อันนี้คือที่นอน
อันนี้คือนอนกันกี่คนคะเนี่ย
อันนี้คือที่นอนของผมมา อันนี้คือที่นอนของตากับยาย โอเคนะก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ ตรงนู้นก็จะเป็นเลโก้ซึ่งผมรีวิวไปแล้วนะฮะ ผมรีวิวไปแล้ว เดี๋ยวก็ ดูในคลิปเลยนะคอยดูในคลิป จริงๆผม ลงไปแล้วมั้ง เอ้ยยังไม่ได้ลง แต่ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว ก็อุ้ย
นี้เลยคะ
อันนี้จะเป็นของเล่นซึ่ง
นี่ค่ะ นี่
เมื่อก่อนอ่ะ อันนี้น้ำหอมอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ บุมปอม
เอ้ย เขาไม่ได้จ่ายอะปอมปอมปริน เอ๊ะ มาเป็น เอ้ยติดลิขสิทธิ์
ของซาริโอ ของซาริโอ
ติดลิขสิทธิ์ คุณปัดกล้องไป <laughs> อันนี้จะเป็นของเล่นนะ
และนี่ของหมีภูใช่ไหมติดลิขสิทธิ์เหมือนกันค่ะ
ไม่ติด มันไม่เขียนว่าหมีภู
หมีภูเป็นของดิสนีย์
มันก็ไม่ ถ้ามันไม่เขียนว่าหมีภูมันก็ไม่ติดลิขสิทธิ์อันนี้ฮะคือของเล่นสมัยก่อนผมชอบเล่นมากเลย เนี่ย มันจะเป็นโหทีมงานลำบากแท้เนาะนั่งเก้าอี้ก็ได้ไหม จริงที่เห็นเราเหงื่อแตกเนี่ย ขอนู่นนะ แอร์กับพัดลมเราไม่ได้เปิดอะไรเลย
เปิดพัดลมสักนิดนึงก็ดี
เออเปิดพัดลมดีกว่าร้อนร้อนอบอ้าวจังเลย ร้อนอบอ้าวโอ้พระเจ้า แป๊บนึงรีวิวจะเสร็จแล้ว โอเคอันนี้ก็คือพัดลมไม่ใช่พัดลม พัดลมอยู่นู่นอันนี้ก็คือของเล่นสมัยก่อนนะฮะเด็กๆก็ผมก็มันก็จะเป็นแบบสมมติอะเราก็จะสลับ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 กันไปอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะ
อันนี้คืออะไรคะใต้เนี้ย
ด้านนี้ฮะก็คือที่ชั่งน้ำหนักซึ่งมันพังไปแล้วจริงๆมันไม่พังหรอก
ไม่ได้ใส่ถ่าน
ไม่ได้เสร็จค่ะ
แล้วทำไมผ้าคีริ้ว <laughs> ปกติต้องอยู่ตรงนี้
อันนี้ฮะก็คือเห็นไหมเลขมันจะสลับกันอยู่ใช่ไหมเราก็จะต้องทำให้มันเป็น1 2 3 4เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมคิดว่าง่ายที่สุดในชีวิตผม มั้ง ผมชอบเล่นมากเลย เมื่อก่อนเนี่ยผมเซียนมากเลยนะขอบอก
ห้องนี้ทำไปกี่บาทคะเนี่ย ห้องนี้ทำไปเกือบกี่บาทคะ
ผมไม่ยุ่งฮะ <laughs> ผมไม่รู้เรื่องการเงินอะ
<laughs>
เพราะผม
ตอนนี้กำลังคิดเงินอยู่นะคะ 1 2 3 4 5 6
<laughs> กำลังคิดตังค์ อันนี้เครื่องคิดเลขเลยฮะ นี่ไม่ใช่เครื่องคิดเลขนะฮะคุณกิ๊กคิดดีๆใหม่นะฮะ คิดดีๆนะฮะ ดีๆจริง เดี๋ยวตัดไปตอนผมทำเสร็จแล้วกันนะ เสร็จแล้วฮะ
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
เรียงนะ1 2 3 4ถ้าผมปล่อยนิ้วนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ ผมก็เลยต้องกด
คือถามว่าสมมติทำไมถึงต้องรูโบมาด้วยนะคะเพราะว่างั้นถ้าไม่มีจะสลับได้ยังไง
ใช่ถ้าเราไม่มีรูโบไว้มันจะสลับยังไง ถ้าเราไม่มีก็
ยังไงก็ไม่ไปอยู่ดีปะ
ไม่ไปอยู่ดี แต่ถ้าเรามีรูโบมันก็จะ สลับได้หนึ่งตัวเลขไง ซึ่งมันง่ายมากอะเมื่อก่อนนี่ผมแบบหัวร้อนมาก <laughs> เอาจริงๆคือผมหัวร้อนโคตร คือแบบโอ๊ยทำไม่ได้สักทีแต่สุดท้าย ความจริง โคตรง่ายเลย <laughs> ดูโง่จังเลย โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่าเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืม นะคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายฮะ
อย่าลืมกดไลค์
ถ้าชอบอย่าลืม กด อย่าลืมเอาใหม่
หนึ่ง
คลิปนี้ลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้ว
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
โอ้ไม่
กด subscribe ด้วยค่ะ ใครจะให้ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างด้วยนะคะ
กดคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะฮะ
บ๊ายบาย
ก็คือสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อให้ผม แจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ออกนะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีฮะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ ย้ำอีก